ครับผมวันนี้ชบารถบ้านนะครับจะพามาชมกับ Honda c ซ v i c ตาโตนะปี1996นะครับผมตัวนี้สีภายนอกเป็นสีบรอนทองนะครับเป็นล้อแม็กดเดิมๆนะของ Honda นะครับผมดิเสเบรกสี่ล้อนะครับ สีปีหกเก้านะยังไม่ขาดนะครับสีสันภายนอกประมาณนี้นะมีริ้อรอยบ้างเล็กๆน้อยนนะครับแล้วก็มีติดสติกเกอร์มาด้านบนนะ ภายในเดิมนะครับผมเป็นเบาะผ้ากร,รมะหยี่นะครับแผงประตูเดิมเบาะไม่มีขาดชำรนุดนะครับผมคนโซนหลังสวยๆเบาะหลังสวยๆนะครับเบาะหน้าสวยเกียร์ออโตโน้นะ ต้องแอร์ครบสมบูรณ์นะครับผมกระจกมองข้างตัวนี้ปรับไฟฟ้ารับไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็จกฝั่งคนขับนะครับผมขึ้นลงออโตโ้เนาะ ึ้นลงได้หมดนะครับผมสี่บารเนาะใช้งานได้นะครับโอ้ของมอ,เ,อเตอร์มีปัญหาหมออจกละล้าหน่อยนะครับขึ้นยากหน่อยครับผมเราเดี๋ยวดูอาไม่นะไม่อยู่ประมาณแสนเก้านะครับผม สตาร์ติดง่ายนะทีเดียวติดเลยครับขับได้ปกตินะเครื่องยนต์มือนเดิมน,นะครับ มีเพ็นอยู่่ะด้านหน้าอันนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับผม เครื่องมือ,อประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Honda c ซีวินะครับปี1996คันนี้ผมตั้งไว้ประมาณ40,000กว่าบาทนะถ้าท่านใดสนใจนะครับผมทักมาได้นะที่เพจชบารถบ้านสมุทรปราการนะครับรถพร้อมใช้นะใช้งานได้ปกตินะครับ สนใจทักมาได้ติดต่อมาได้ที่ชบ,บารถบ้านสมุทรปราการนะครับโทร0876722823นะครับรถบ้านหลักหมื่นนะตัวท็อปนะครับผมคันนี้นีครับ